สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนฟังทั้งหมด เจ็ด บริษัท จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ
กราบสวัสดีค่ะ อยากฟังสปอยหนังภาษาอีสานม่วนๆเชิญช่องนี้ได้เลยค่ะ ช่องเถียงนาน้อย Studio ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แน่เด้อจ้า
สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ภาพรวมของตลาดหุ้นก็ทำให้เราตกใจหลายๆครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ไปเราน่าจะเจออะไรที่ดีกว่านี้ละกันนะครับ อ่ะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับ ของบริษัทจดทะเบียนที่มีการประกาศออกมานะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเล่าถึง เจ็ด บริษัทนะครับ ซึ่งก็มีดังนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรกนะครับ ก็คือหุ้น psh หรือว่าบริษัทพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชน ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของหุ้นพฤกษานะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกร้อยหกจุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สี่สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสสี่ปี หกสาม นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบเก้าจุดห้าสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สามสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของหุ้นพฤกษาในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ คิว ออน คิว นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลง ยี่สิบหกจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ year on year นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลง สามสิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรายได้หรือว่ากำไรของเขาค่อนข้างที่จะอิงในเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจ แล้วก็กว่าที่เขาจะมีการรับรู้รายได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างนานอยู่พอสมควร สมมุติว่า เอ่อ เขามี pre-order ในปีนี้นะครับ มี backlog ในปีนี้ สุดท้ายกว่าจะมีเป็นรายได้เป็นกำไรของเขาก็อาจจะเป็นปีหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปลงทุนกับหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เราก็ต้องดูในเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วก็อีกอันนึงนะครับ หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเข้ามาลงทุนเพื่อเอาปันผลซะมากกว่านะ เพราะว่า เอ่อ หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ปันผลเยอะนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเติบโตของราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้โตตามปันผลที่เขาให้นะครับ สำหรับราคาในปัจจุบันของหุ้นพฤกษานะครับ ก็อยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ หุ้น aav หรือว่าบริษัท เอเชีย เอวิเอชั่น จำกัดมหาชน สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับ ของหุ้น aav เนี่ย ตัวบริษัทก็ขาดทุนนะครับ ซึ่งก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันแป ปดร้อยหกสิบสี่จุดห้าแปด ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ สามสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับ ตัวบริษัทก็ขาดทุนเหมือนกัน ซึ่งก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่แปด ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ สิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสที่แล้วนะครับ ในไตรมาสสี่ปี หกสาม ตัวบริษัทก็ขาดทุนเช่นกัน ซึ่งก็ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่จุดสี่ห้า ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้นก็คือ ยี่สิบสาม สตางค์ต่อหุ้น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหุ้น aav เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับสายการบิน และในช่วงนี้นะครับวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีผลในเรื่องของหุ้นในกลุ่มสายการบิน แน่นอนครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เข้ามาการเดินทางในเรื่องของเครื่องบินก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับทำให้ลูกค้าลดลงทำให้รายได้แล้วก็กำไรของหุ้น aav เนี่ยหายไปจนกลายเป็นขาดทุนนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีหุ้น aav เนี่ยรู้สึกว่าจะมีข่าวว่าเขาจะเอาในเรื่องของธุรกิจของเขาเนี่ยธุรกิจธุรกิจการบินของสายการบินแอร์เอเชียนะครับเข้ามาเทรดแทนที่ตัวบริษัทใหญ่ของเขาก็คือหุ้น aav นี่แหละเขาจะเอาออกไปแล้วก็จะเอาตัวธุรกิจของเขาเข้ามาเทรดนะครับอันนี้ตามที่ผมได้เข้าไปอ่านในข่าวอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันนะสำหรับราคาของหุ้น aav ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้น cbg นะครับหรือว่าบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ เจ็ดร้อยจุดสองศูนย์ ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยจุดเก้าสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ แปดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสสี่ปี หกสาม นะครับก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ แปดสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของหุ้น cbg ในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับ คิว ออน คิว ก็กำไรหายไป สิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็หายไป สิบสองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากำไรสุทธิของหุ้น cbg ก็ลดลงทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year เลยนะครับ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่ากำไรของตัวบริษัทก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาเยอะพอสมควรเนาะ ในขณะที่ราคาของหุ้น cbg ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อหุ้น ต่อมานะครับเรามาดูที่หุ้น siri หรือว่าบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของหุ้น siri นะครับก็มีกำไร ซึ่งก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สอง สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หก สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรต่อหุ้นเนี่ยคิดไม่ได้เลยนะครับ ด้วยความที่กำไรของตัวบริษัทน้อยนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะคิดเป็นกำไรต่อหุ้นได้ ในขณะที่ไตรมาสสี่ปีหกสามนะครับ ตัวบริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สี่ สตางค์ต่อหุ้นนะครับ จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ของหุ้น Siri Q on Q นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลง สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ year on year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่า year on year เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มสูงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกันไตรมาสต่อไตรมาสเนี่ยกำไรก็ลดลงนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ที่ทำให้รายได้หรือว่ากำไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ สำหรับหุ้นแสนสิรินะครับ ในปัจจุบันเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้น ygg นะครับ หรือว่าบริษัทอิกดาซิลกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ของหุ้น ygg นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเก้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ เก้า สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ เจ็ด สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสสี่ปีหกสามนะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของหุ้น ygg ในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่นะครับ Q on Q ก็ลดลง ยี่สิบจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year นะครับ กำไรก็เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับหุ้น ygg นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีการประกาศจ่ายปันผลด้วยนะครับ ให้หุ้นละ แปด สตางค์นะครับ ซึ่งก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับราคาของหุ้น ygg ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมาหุ้น as หรือว่าบริษัท เอเชียซอฟท์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ซึ่งงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปีหกสี่ของหุ้น as นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปีหกสามนะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่แปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ ห้า สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสสี่ปีหกสามนะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หกสิบห ห้าจุดสี่สาม ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบหก สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของหุ้น as นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา หกสิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาถึง สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับในช่วงนี้ ในเรื่องของเกมออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอยู่แต่ในบ้าน ก็หันมาเล่นเกมออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยหุ้น ygg เนี่ยกำไรของเขาก็เติบโตขึ้นมาเนาะ แล้วก็มาในช่วงหลังๆมานี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ากำไรของหุ้น as เนี่ยเขาก็เริ่มแบบเติบโตขึ้นนะครับ ซึ่งหลังจากที่แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยขาดทุนมาก่อน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ของหุ้น as เนี่ยมีโอกาสที่ตัวราคาหุ้นของเขาน่าจะมีการ turnaround ได้นะครับ ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ turnaround หรือยังเนาะ เพราะว่าราคาก่อนหน้านั้นเนี่ยรู้สึกว่าประมาณจาก สาม บาทกว่าๆนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขึ้นมาก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกัน สำหรับราคาของหุ้น as ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ เก้าบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ หุ้น jmart หรือว่าบริษัท jmart จำกัดมหาชน สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ นะครับ ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสามจุดสี่หก ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สามสิบหก สตางค์ต่อหุ้น เมื่อเราย้อนกลับไปดูในไตรมาสหนึ่งปี หกสาม นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในไตรมาสสี่ปี หกสาม นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์แปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่างบผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ ของหุ้น jmart นะครับ Q on Q กำไรก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยสิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากำไรของหุ้น jmart ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ไตรมาสที่แล้วนะครับ ไตรมาสสี่ปี หกสาม ด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็หุ้น jmart นะครับ ก็มีการประกาศจ่ายปันผลด้วยนะครับ ให้หุ้นละ สิบห้า สตางค์นะ โดยจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับอ่ะ ใครอยากได้ปันผลของหุ้น jmart ก็ลองไปพิจารณาเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับ สำหรับราคาของหุ้น jmart ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น อ่ะ ก็ครบแล้วนะครับ ทั้ง เจ็ด หุ้น เจ็ด บริษัทนะครับ ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงแนวโน้มราคานะ ด้วยความที่ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังคลุมเครือในเรื่องของแนวโน้มราคาอยู่เพราะมันยังมีในเรื่องของอาการตกใจอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องดูก่อนว่า แนวโน้มราคาตอนนี้มันจะยังเป็นแนวโน้มแบบนี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะอย่างไรก็ดีเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่น่าสนใจมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจกว่านี้เดี๋ยวผมจะเอามาพูดเป็นรายตัว แล้วก็จะมาพูดถึงแนวโน้มราคาอีกทีละกันนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับงบผลประกอบการของหลายๆบริษัทก็ออกมาเยอะมากๆแล้ว บางท่านบางคนก็อยากจะดูหุ้นตัวนั้นตัวนี้นะครับ ผมเองเอามาทำเป็นรายตัวเนี่ย ถ้าทำเป็นคลิปเป็นคลิปเนี่ยมันอาจจะไม่ทันนะครับ ก็เลยเอามาทำแบบรวมๆเลยเนาะ ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอะไรที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามช่องเถียงนาน้อย Studio ด้วยนะครับ ช่องนี้เขาก็ทำเกี่ยวกับ spoil หนัง spoil ซีรีส์เป็นออกแนวสไตล์ของคนอีสานคุยให้ฟังนะครับ ก็ลองไปติดตามแล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบ spoil หนัง แล้วก็ชอบฟังแนวภาษาอีสานนะครับ